หลบยอดแป๊บเลยนะ
โอ้กำลังแลก skin นะมึงเหรือมึงกูกับกูสองคนนะ มึงขวางมา ยิงมันดิ หิวด้วยไอ้สัตว์ ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปเอเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยบิดตามไปแล้วบิดมาแล้วบิดมาหลบดิไอ้เหี้ย มึงไป A short กูเข้าทางนี้กูเลยไม่ได้ไอ้สัตว์ ปิดประตูแล้วแพ้แล้วมึงอ่ะ นี่กูกำลังรับตังค์อยู่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแรกจะกินปืนอยู่อะไรกันอยู่ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เย้อยู่
อยู่ไม่จะตายห่ากันหมดเลย ไอ้เหี้ยกูมือ
One enemy remaining.
เก้าวินะอยู่
ด้านหน้าเมน
โคตรชิวเลย
ไอ้สัตว์ What's your name?
เทียมดาว
เสียใจว่ะกูไม่คุยด้วยละ
ดูดู
อะไรกับเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่สองคนนี้ มึงเพื่อทำเธอเธอเพื่อทำอะไรอยู่เธอดูพวกเราทำอะไรอยู่ เพื่อเราเพื่อตายหายไปแล้วสองตัวแล้วเธอ ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
แล้วมึงสองตัวทำอะไรกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูหามากอะ
Last player standing.
ตลกว่ะไอ้สัส
Spike down. Attacker spawn.
อะไรไป
ไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ไปแล้วบาย
ฮะ
เนียนสัส
มึงมึงกด X เว้ยมันจะล้างจานเว้ยมันจะทำให้จานสะอาดขึ้นมา
ไปแล้วกูไปแล้วกู
มึงก็อย่าลอยดิมันก็ไม่ใช่ดิ
กูไปแล้ว
วิ่งไล่จับวิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ
Thirty seconds left.
เหี้ยใครมันจะอ้อมสปอร์ลงทุนมาขนาดนั้นนะไปเลย
กูไปแล้วกูไปแล้วบ๊ายบายเจอกันไอ้เหี้ย โคตรเนียน
เนี่ยร้อยยังอยู่ซี
ไอ้เหี้ยกูเนียนจัดกูพูดเลย อ่ะมันไม่ถึง
ว้ายบินไม่ถึง มึงกดกด X กด X เชื่อกูกด X
ไม่เอาไม่กด
ประมาณจะล้างจานเลยแบบโอ้ดี ไม่มีใครเห็นมึงหรอก
เออไม่มีใครเห็นกูหรอกไอ้เหี้ย
ยิงไม่ได้เลยอ่ะ
Switching sides.
เออเขาบอกว่า damage ของไอ้ swarm grenade มันซ้อนไม่ได้แล้ว damage ของพิษกลัวอยากรู้อ่ะซ้อนได้ป่าวะ
จะถามผัวมึงแล้วก็ลอง
เธอ อยากรู้อ่ะเธอ
เดี๋ยวกูเฟิร์มให้เผื่อไม่พอมีธนูอยู่สองดอก
thank you เพื่อนน่ารักกันจริงๆ ได้เลยเธอ มาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยใช่ไหม ก็ตรงนี้ดีกว่ามามา คือทำอะไรกัน skin แบบ skill ราคาสองร้อยบาทถ้วน เอามาเล่น สุดยอด เจ็บปะมันมีสองอันนะ เจ็บขึ้นปะ เจ็บขึ้นเหรอ ไม่เหรอ โอเคก็เท่ากัน
เดี๋ยวกูจะไปตายให้มึงเหลือกันสองคนแบบที่กูเคยทำ
อุ้ยเหี้ย รอดได้ยังไงวะไอ้เหี้ย ไม่มีใครรู้
เอโท
กูเรียนมาก
แอบด้วยดิ
จะอยู่
พี่ขอดูพี่หน่อย
นี่ไซเฟอร์กูตัวคนได้ไงวะน่ะแต่ก็ล่วงอ่ะ ชี้ซ้ายซ้าย
Enemy remaining.
ตัวซ้ายชี้ช็อตแปะแปะแปะเก็บสอง
รอดได้ไงวะถาม
ต้องไปต้องไปต้องไปดันไปดันไป
ชี้คุงยิงตัวสะเทือนให้หน่อยเด็ดดิวฟิวฟิว ยิงตัวซ้ายฮะ นี่มันอะไรวะน่ะ นี่มันอะไร
เอาตะไลมาล้างตากูที
ดูคลิปหลุด
One enemy remaining.
เยอะเกือบตาย
Last player
โอ้ยตาย ไม่ ไอ้เหี้ย reload กูคอนเทนต์เฮ้ยชี้ทำได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
สู้ๆครับอุ้ยเก่งจังเลยครับ
ผมแค่ดวงดีนะ
มันไปวางบีแล้ว
เนี่ยคน
ไอเลส
คนเก่งมันจะพูดแบบนี้แหละ
บีบีวิ่งบีเลยซ้ายมีปืนอ่ะ มีปืนเลน่าข้างหน้าขวาเออ
คนมันรู้ได้ไงวะ เก่งเกิน
นี่มันโดนปืนเหี้ยนี่ยิงตาย ไอ้เหี้ย
บี
ไอ้ไอ้
โอ้แม่แม่
กูอยากไปตายเพราะฉันก็ไม่แพ้นะ
ก็ไปแผ่นก่อนตายดิ
ได้ ได้อย่างโอเค
ไม่ดีขี้คุงได้ข่าวว่านายอยากจะเข้าไปตาย
โอ้ my god
Blocking sight.
เกมนี้โง่ อะไร
แผ่นใหม่ได้ไหม
กูแพ้ไป
สภาพนี้เปลี่ยนเถอะไปเถอะ
กูแพ้ไปแล้ว
ขี้
เอายังไม่แพ้เหรอ
Down. C.
เอ้า
ขี้
ไม่แพ้ไม่ใช่เหรอกูแพ้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แพ้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ขี้คุง
แพ้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงๆนะแพ้ไปแล้วนี่
แพ้ไปแล้ว
ขี้หลักฐานอยู่ที่ปากกูแล้วหลักฐานอยู่ตรงนู้นเนี่ย
มันแพ้ไปเลยวิ่ง
หลักฐานอยู่เนี่ยหลักฐานอยู่เนี่ย
หลักฐานปลอมเนี่ยไม่เชื่อ
นั่นสิห่วงอะไรดี
เออคนอะไรดีนะ
นั่นสิ
เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ไปกันเถอะคีอยากเข้าคนแรกใช่ไหมออกคนแรกด้วยเย้ยขี้อะไรน่ะเอาไปแดกไปมาชากูอะ
อร่อยนะ
อยู่
Last player
โอ้ยผัด
พี่ดูโลก
เกมผัด
Down mid.
เฮ้ยบ้านะ
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เทคนิคอะไรกัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เฮียนี่เอ็มบอท
ไปเปิดไมค์นี้แล้วเห็นไหม
thirty seconds left.
ดูไว้ครับ number สอง
อุ้ยอุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเต็มหมดเลย
เฮ้ยหลบได้ยังไงหลบได้ยังไงกันหลบได้ยังไงกันหลบได้ยังไงกัน
อะไร
นี่แหละได้เลยคิทำแบบว่าจ่า
ดันดิวะรออะไร ไป ถอย
นั่นไงเฮียเลยครับเร็ว
เลยเข้าไปแล้วเข้าไปคนเดียวสงสาร
君の虜になってしまえばきっと
คิมึงจะถือบอลฮะ
อะไรวะหน้าอะไรวะหน้า
What What the fuck
You want to play?
อุ้ย
Let's play.
อุ้ยไม่เล่นด้วยครับเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วมาเร็วกู
กูอะตาย
ยึด
กูยังไม่ตายได้ยังไงวะ ความสามารถพิเศษค่ะ
พวกมันไปมิดหมดเลยไอ้สัส
ความสามารถพิเศษนะพี่ หลบกระสุนไปบอลที่เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮโยโยโยโฮโฮเฮ้ยยาเฮโยเฮ้ย
あとさんじゅうびょう。
อะไรอะโคตรหา
พ่อหลวงมีบารมีพ่อหลวงมีบารมี
บ้านแล้วว่า
บารมีบารมีบารมีที่กูมีบารมีเหมือนกันวะ
บารมีขี้คุงอะรู้จักป่ะ
ไปกันเถอะเหมือนเดิมไปไอ้เหี้ย
ทำไมได้จังจัง
เนียนมิดดีกว่าเจ็ดน่าจะออก
敵残
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
Oh, she's under you, Sage. Literally under you.
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
Hit. How many headshots is that gonna get?
ไม่นะจะคอนเทนต์มีคนทำคอนเทนต์
อ๋อดีเดียวไป
เก็บปืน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 
อ้าวศพกูหายอ๋อด้านขวา
Last player standing.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Player standing.
เหี้ยอะไร
Spikes down. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Alarm bot out.
Who's next?
Initiated. Found them. Found them. Found them.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Found them.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
What the fuck?